Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะกลับมาทำความรักนะคะ สถานการณ์ความรักมาทำนายสถานการณ์ความรักเนาะของชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ประจำปักหลังตุลาคมนี้ 16 ถึง 31 ตุลาคม ความรักคนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนทั้งหลาย ชาวราศีกรกฎช่วงหลังจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ชาวราศีกรกฎ มาขอดูสถานการณ์แรกกันก่อนเลยดีกว่า สถานการณ์แรกขอเป็นสถานการณ์ของชาวโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดทั้งหลายราศีกรกฎช่วงนี้ปักหลังตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ The Lover สี่ไม้เท้า Magician ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความสุขเหมือนกันนะ ระวังนิดนึงแล้วกันนะคะ คนโสดระวังจะเจอกับคนที่มีเจ้าของแล้ว เข้ามาเรียนรู้ เข้ามาดูใจกับคุณนะ ระมัดระวังนิดนึงนะ ช่วงนี้คุณเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามค่อนข้างมากพอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังนะ จะตกหลุมรักใครข้างเดียวเกิดขึ้นไหม จะไปตกหลุมรักคนเจ้าชู้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ชาวราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นนะคะจริงๆคือสถานการณ์หลักของคุณเนี่ย พลังงานหลักของคุณบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะมีความสุข มีเสน่ห์ทางเพศ มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามค่อนข้างที่จะสูง คนเข้ามาเนี่ยมักจะเข้ามาแล้วอยากจะปรึกษากับคุณ อยากจะเรียนรู้ อยากจะดูใจกับคุณ อยากจะเข้าหาคุณเป็นพิเศษ อาจจะเป็นเพราะการพูดการเจรจาของคุณในช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะโดดเด่น คนเข้ามามักจะเข้ามาพักใจ มักจะเข้ามาอยากจะเรียนรู้กับเรา แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ชาวราศีกรกฎระมัดระวังการตกหลุมรักข้างเดียวเกิดขึ้น หรือจะไปแอบหลงรักคนมีเจ้าของเกิดขึ้นด้วยหรือเปล่า คนที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ้าชู้อยู่พอสมควรนะ ระมัดระวังหัวใจกันด้วยนิดนึง สถานการณ์ของคุณตอนนี้มันคือเป็นช่วงที่ การเจรจาการพูดคุยค่อนข้างที่จะโอเค เขาอาจจะรู้สึกว่าเข้ามาคุยกับคุณแล้วได้รับพลังงานบวก ได้รับสิ่งดีๆกลับไป คุณเองไปจัดการแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับเขาในหลายๆอย่างอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่า มันเลยทำให้เขารู้สึกมีความสุขที่ได้คุยกับคุณ แต่คนที่มาคุยกับคุณน่ะยังไม่ได้พร้อมที่จะตกลงปรงใจหรือว่าพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะ เขาเองอาจจะเป็นคนที่ผ่านความผิดหวังมาก่อน หรือมีคนรักอยู่แล้วก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูง เอาจริงๆสถานการณ์ระหว่างคุณตอนเนี้ยเป็นช่วงที่เราเองไม่ค่อยที่อยากจะมีใครเข้ามาเลยนะคะ Magician ออกมาอีกแล้วก็ต้องบอกเลยแหละว่า อย่าไปไว้ใจใครนะคะในช่วงนี้ อย่าไว้ใจใคร อย่าไว้ใจคนที่เข้ามา คนที่เข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแอบเจ้าชู้อยู่พอสมควรนะ คุณเองอาจจะเจอกับคนที่เจ้าชู้ คนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะคะ ความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณคนโสด ยังเป็นการเจ็บแบบซ้ำๆอยู่เลย ตอนนี้ให้ไปโฟกัสในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความมั่นคงไปก่อนละกันเนาะ เพราะจริงๆช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีความสุขในเรื่องของการงาน ความมั่นคง ช่วงนี้งานเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ การพูดคุยการเจรจาทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเป็นผล แต่อาจจะเป็นในเรื่องของมุมความรักที่มันไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ ระมัดระวังหัวใจด้วยนิดนึงนะคะ คนที่เข้ามานั้นยังไม่ได้พร้อมที่จะมารับผิดชอบหัวใจเรา ยังไม่ได้พร้อมที่มาจริงจังกับเรานะ ระวังเรื่องของการตกหลุมรักข้างเดียวเกิดขึ้น ยังเจ็บซ้ำๆเจ็บเดิมๆ กับปัญหาเดิมๆอยู่ ตอนนี้โฟกัสในเรื่องของการงานไปก่อนละกันนะคะ ชาวราศีกรกฎ สำหรับคนโสดก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปต่อคนมีคู่กันเลยดีกว่าเนาะ คนมีคู่กันบ้างดีกว่านะคะ กรกฎ ชาวกรกฎทั้งหลาย ดูพลังงานหลักของคุณหน่อยซิว่าคนมีคู่เป็นยังไงบ้าง สามไม้เท้าทำไมมีการรอคอยเกิดขึ้น ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะไปทำงาน หรือว่าอาจจะใช้เวลาไปกับการทำงานมากเกินไปไหม ทำให้คุณจะต้องเป็นฝ่ายรอคอยอยู่ตลอดเวลาเลย หรืออาจจะมีการให้คำมั่นสัญญาอะไรกันเกิดขึ้น แต่ยังไม่ได้เป็นไปในตามที่เราขอ หรือเป็นไปในตามในสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ บางครั้งคู่รักของคุณเนี่ยเหมือนกับจะเมินเฉยใส่คุณอยู่เหมือนกันนะ ในช่วงนี้บางทีอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคุณมากเพียงพอ เขาเองอาจจะใช้เวลาในส่วนของเขามากเกินไป โฟกัสกับหน้าที่การงานมากเกินไป ทำให้คุณยังต้องเป็นฝ่ายรอคอยความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ช่วงนี้นัดไม่เป็นนัดเหมือนกันนะ มันทำให้คุณเริ่มมีอาการหวั่นไหว อาการน้อยอกน้อยใจแล้วเหมือนกันนะ ชาวมีคู่ทั้งหลาย ช่วงนี้ค่อนข้างน้อยอกน้อยใจนิดนึง บางทีก็คิดมากกับความสัมพันธ์ แต่พยายามที่จะอดทนอยู่กับความรักความสัมพันธ์ให้มันพยายามที่จะเป็นไปได้ต่อไป อารมณ์ประมาณนี้นะ คนมีคู่ช่วงนี้มันจะเหมือนกับมีอะไรบางอย่างให้คุณต้องมาตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ปัญหา ช่วยกันตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ บางทีคุณเองก็รู้สึกว่าคุณพยายามที่จะเข้าใจอยู่ตัวของคุณเอง อาจจะเป็นในเรื่องของการงานต่างๆที่คนรักของคุณเนี่ยเขาไปโฟกัสอยู่กับงานมากเกินไป มันเลยทำให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจ แต่สุดท้ายก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า เอ้ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเสียหาย เขาก็ทำเพื่อครอบครัว เขาก็ทำเพื่อความมั่นคงของเรา ทำเพื่อความชัดเจนของเรา บางทีมันก็มีบ้างความน้อยอกน้อยใจที่เขาเนี่ยให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากเกินไป จนบางทีมันละเลยในเรื่องของความรักมากไปไหม คุณเองก็พยายามปลอบใจตัวเองไปอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะ ในช่วงนี้นะคะ แต่มันก็กำลังจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะ คู่รักของคุณเขาก็กำลังที่จะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นให้กับคุณ อาจจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆร่วมกัน เริ่มต้นทำธุรกิจร่วมกัน ในสิ่งที่เรารอคอยไว้ก็กำลังจะตัวคนรักเองเขาก็กำลังที่จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นในความสัมพันธ์ก็มีเป็นไปได้นะคะ บางทีแหละเราเองก็มีความน้อยอกน้อยใจ ตัวคนรักของคุณเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะหันมาโฟกัสเราให้เต็มที่มากเพราะบางทีนะ คนรักของคุณในช่วงนี้เขาพยายามที่จะทักถาม ทักหา พยายามที่จะเข้าใจคุณ พยายามที่จะเอาอกเอาใจคุณ แต่บางครั้งคุณเองก็เมินเฉยใส่เขาไหมนะคะ มีการเมินเฉย มีการทำให้เขาหวั่นไหวด้วยเหมือนกัน บางทีเขาก็ตามใจเราไม่ถูกนะ บางทีวันที่คุณน้อยอกน้อยใจ บางทีวันที่คุณรู้สึกหวั่นไหว ในความที่เขาเปลี่ยนไปไหม หรือว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ไหม เขาเองพยายามที่จะแสดงความชัดเจนให้คุณเห็น พยายามที่จะลบประมาทสบประมาทของตัวคุณเอง ทำให้เขาเนี่ย รู้สึกน้อยอกน้อยใจเหมือนกัน แต่เขาก็พยายามที่จะต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะใจคุณอยู่พอสมควรนะ ชาวราศีกรกฎทั้งหลาย บางทีเขาเองก็ค่อนข้างที่จะคิดมากกังวลเหมือนกัน เพราะเขารู้ตัวเหมือนกันว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะ เขาก็ทำให้คุณเนี่ยต้องมาคิดมาก แล้วก็ต้องมาปลอบใจตัวเอง เขาก็คิดมาก เขาก็กังวลใจเหมือนกันนะ ชาวราศีกรกฎคิดมากกังวลใจ กลัวว่าคุณจะวิตกกังวลเกี่ยวกับเขามากเกินไป กลัวว่าคุณจะคิดว่าเขาอ่ะให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากเกินไป ยิ่งใครนะ คุยกับคนไกลนะคะ ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา ยิ่งช่วงนี้มันเป็นการรอคอยกันเกิดขึ้นนะ การรอคอยกันเกิดขึ้น ยิ่งทำให้เขาไม่รู้ว่าจะต้องเอาชนะใจเรายังไง เขาเองก็เครียดเหมือนกันว่าจะต้องทำทางไหน ทำวิธีไหนที่จะทำให้เรารู้สึกดีนะคะ ซึ่ง Oracle ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลนะ ชาวราศีกรกฎ นี่ก็คือสิ่งที่คุณรอคอย เขาเองก็รอคอยที่จะได้มาเจอกันกับคุณอยู่เหมือนกัน เขาเองก็รอคอยที่จะทำให้คุณเข้าใจในตัวเขาในหลายๆเรื่องอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวล อะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจ อะไรที่เรารู้สึกไม่โอเค คุณสามารถที่จะพูดคุย หรือบอกกับเขาไปได้เลย เขาจะได้รู้ตัว เขาจะได้ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ต้องไม่ต้องมาเอาชนะใจเรา โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาชนะใจเราในมุมไหนเหมือนกัน อารมณ์ประมาณนี้นะคะ คนมีคู่ ชาวราศีกรกฎ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันต่อเลยแล้วกันเนาะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่านะคะ ชาวราศีกรกฎ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างคะ ราชินีถือเหรียญ เอ้า10เหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้กำลังจะชัดเจนเกิดขึ้นแล้วนะ ชาวราศีกรกฎคุณจะเริ่มมีความสุขกับคนที่คุณกำลังคุยอยู่ คนที่คุณกำลังดูใจอยู่นี้แล้วนะ เขาเองเริ่มให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นนะคะ พยายามที่จะคอย support คุณอยู่ในทุกๆเรื่อง รับฟังปัญหาของคุณในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเวลาของเรามันอาจจะไม่ตรงกันบ้าง แต่เขาพยายามที่จะเฉียดเวลา พยายามที่จะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นเป็นพิเศษนะชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ คนที่คุณกำลังคุยอยู่นั้น เขาเริ่มมีความรู้สึกดีกับคุณมากๆ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะชัดเจน อยากจะขอคุณแต่งงาน ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อยากจะมีครอบครัว เริ่มพูดถึงในอนาคตกันมากขึ้น เริ่มวางแผนในมุมอนาคตกันมากขึ้นเกิดขึ้นบ้างแล้ว เขาเริ่มรู้สึกดีกับคุณ เริ่มอยากจะดูแลหัวใจคุณเกิดขึ้นแล้วนะ ชาวราศีกรกฎ ในช่วงนี้บอกได้เลยว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่มีความรู้สึกดีกับคุณมากๆ อยากจะไปต่อ อยากจะชัดเจนนะคะ อยากจะรับผิดชอบในความรู้สึก อยากจะชัดเจน อยากจะทำให้คุณรู้แหละว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่นั้น เขาพร้อมที่จะปรับปรุงตัว เพื่อให้เรา เพื่อให้เขาเข้าใจกันมากขึ้น อะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ อะไรที่เราทำให้เขารู้สึกแย่ เขาก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเพื่อเรานะคะ ในสิ่งที่เขาเริ่มรู้สึกว่า ในสิ่งที่มันผ่านมา มันอาจจะเป็นระยะเวลาที่พอสมควรในระยะหนึ่งแล้ว ที่เราจะต้องชัดเจน ที่เราจะต้องไปต่อกันนะ และเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาเองเนี่ยอยากจะให้ความสำคัญกับคุณมากกว่านี้ เพราะในสิ่งที่ผ่านมาในวันที่ผ่านมา มันเป็นความสุขก็จริง แต่มันก็เป็นความสุขที่เขารู้นะ ว่าตัวคุณเนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยเริ่มรู้สึกน้อยใจอยู่เหมือนกัน เพราะบางครั้งเขาเองก็เหมือนกับไม่ใส่ใจ มีหายไปบ้าง มีนิ่งไปบ้าง มีเงียบไปบ้าง เขารู้เหมือนกันนะว่าทำให้คุณอึดอัดใจ ทำให้คุณสับสนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจึงพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงกับความรู้สึก พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงกับ ความที่เป็นอยู่ ติดขัดนิดนึงนะคะ พอดีนึกคำพูดอยู่นะ พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณรู้สึกดีว่าเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบ พร้อมที่จะไปต่อ พร้อมที่จะชัดเจนกับเรา บอกเลยว่าปักหลังตุลาคมนี้ชาวราศีกรกฎกำลังจะมีความรักที่ชัดเจนเกิดขึ้นแล้ว จะมีความโรแมนติกเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาเองอาจจะมาขอคุณเป็นแฟน อาจจะให้เวลากับคุณมากขึ้น หรือจะให้สิ่งของอะไรบางอย่าง เพื่อเป็นการมั่นหมาย เพื่อเป็นการสัญญาว่าเราจะไม่ไปไหน เราจะอยู่ด้วยกันอยู่ข้างๆกันแบบนี้ตลอดไป อะไรที่เขาทำผิดพลาดไป เขาก็พร้อมที่จะแก้ไข และพร้อมที่จะปรับปรุงตัว อะไรที่เราไม่สามารถที่จะบอกกับเขาได้หลังจากนี้ไป เขาจะพยายามเปิดช่องทางให้คุณสบายใจกับเขามากขึ้น และอธิบายเหตุผลต่างๆว่าเราต้องการอะไร เราต้องการแบบไหน ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันจะได้ชัดเจนและมันจะได้ลงตัวมากขึ้น อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎทั้งหลาย ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณ ในปักหลังตุลาคมนี้จะมีเกณฑ์ชัดเจนมากขึ้นนะ โอเคค่ะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับวันนี้ขอจบการทำนายนะคะ ความรักของชาวราศีกรกฎแต่เพียงเท่านี้ ใครนะคะที่ชอบการอ่านไพ่การทำนายของไฮอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกท่าน ชาวราศีกรกฎขอบคุณค่ะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวไฮจะแปะลิงก์ LINE Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะเพราะการดูดวงส่วนตัวจะค่อนข้างละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกท่านชาวราศีกรกฎขอบคุณค่ะ